บอลลูน พินทุ์สุดา ไอดอลยุค 90 เล่าถึงมรสุมชีวิต เป็นอีกหนึ่งไอดอล 90 ที่หลายคนชื่นชอบมากเลยสำหรับบอลลูน พินทุ์สุดา ตันไพเราะเพราะโลดเล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานหลายปีแล้วล่าสุด บอลลูนก็ได้เปิดเผยถึงดราม่าที่หนักที่สุดตั้งแต่อยู่ในวงการผ่านทางรายการบอลลูน vs พุตตาเร ซึ่งเรื่องที่ว่าก็คือตอนที่โดนโยงมั่วว่าเป็นมือที่ 3 ของสงกรานต์แอปทักษอรแบบไม่ได้ตั้งใจ บอลลูนบอกว่าเคยโดนทัวร์ลงหนักๆ เอาแบบที่หนักที่สุดนะ ตั้งแต่ที่อยู่วงการมาเคยเจอ โดนเรื่องสงกรานต์ค่ะ สงกรานต์กับพี่แอฟตอนนั้น อันนั้นคือโดนหนักมาก โดนถล่ม IG แล้วก็โดนโทรศัพท์เข้ามาเยอะมากๆ ติดๆกันแบบเยอะมาก คือมีทุกแบบเลย แล้วก็มีแบบเข้ามาด่าเลยก็มี แล้วคนที่เข้ามาก็จะแบบมึงยังไม่รู้ความจริงเลย แล้วไปด่าเขาได้ไง แต่มันแบบไม่สนุกนะ แล้วก็จะมีคนที่รู้จักโทรเตือนว่าอย่าอ่านนะ เพราะถ้าอ่านแล้วจะจิตตก แล้วเยียวยาตัวเองยังไง ก็คือต้องปล่อยผ่าน เพราะรู้ว่าความจริงมันก็คืออะไรอยู่แล้ว เดี๋ยวสุดท้ายความจริงมันก็ออกมา ทุกคนก็จะได้รู้เอง พอคนเขารู้บางทีเขาก็เข้ามาลบคอมเมนต์ แล้วก็ขอโทษเราก็มีเยอะแยะ หรือบางคนก็มาลบเพราะกลัวโดนฟ้อง แล้วมันเกิดจากอะไร คือรู้จักกับสงกรานต์มานานมากแล้ว ตั้งแต่ช่วงเด็กๆแล้ว แต่ช่วงนั้นมีข่าวเพราะว่าเราไปเล่นกับลูกสิงโต แล้วบังเอิญเล็บเราเป็นสีเดียวกับที่สงกรานต์ลงรูปสิงโต คนเลยเดาว่าเป็นมือของเรา ก็เลยโดน ตอนนั้นมันเป็นเรื่องใหญ่มาก ตอนที่โดนมันเยอะนะ แต่สุดท้ายคนก็รู้ความจริงว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่นะ ตอนนั้นเราก็ไม่ออกมาพูด คนก็ถามว่าทำไมไม่ออกมาพูดความจริง แต่เรารู้สึกว่าพูดไปก็เท่านั้น รอให้ความจริงออกมาดีกว่าว่าไม่ใช่เรา เรื่องนี้ไม่เคยพูดที่ไหนเลยนะ ไม่เคยมาพูดว่าตอนนั้นเป็นยังไงที่เราเจอมา ตอนนั้นเรื่องนี้ลามเข้ามาในชีวิต แต่ก็เป็นอยู่ไม่กี่วันนะ ไปทานข้าวก็เดินเข้ามาถามเลย ต้องให้เพื่อนช่วยกันออกมา และจริงๆแล้วตอนนั้นก็ไม่ได้มีแค่บอลลูนด้วยที่ถูกโยงและโดนทัวร์ลงแบบนี้ เพราะยังมีอีกหลายคนเลยที่โดนไปด้วย